หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตมาถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับ ทุกๆวันนะครับนี่ ในช่วงนี้นะครับครูบาอาจารย์ไม่ได้ออกบิณฑบาตนะครับ เพราะมีสอบนักธรรมนะครับ นักธรรมตรีที่วัดบ่อชะเนงนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็เลยให้ฉันภัตตาหารเบาๆช่วงเพลและไปวัดบ่อชะเนงนะครับนี่ คัดแต่รูปหน้าตาดีนะครับมา ล้างถ้วยล้างจานนะครับนี่ โอ้ยกล้องมัวเหลือเกินนะครับ กล้องมัวเหลือเกินนะครับถ่ายมาไม่รู้เป็นยังไงนะครับนี่ โอ้ยไม่ผ่านนะครับกล้องไม่ผ่านนะครับ คนหน้าตาดีอยู่แต่กล้องไม่ดีนะครับ <laughs> นี่สามเณรที่ไปสอบนักธรรมชั้นตรีนะครับ สี่สามเณรด้วยกันแต่มีห้านะครับรูปหนึ่งสอบได้กอดแล้วนะครับ หล่อที่สุดนี่สามเณรบอยนะครับ ไม่รู้พูดความจริงหรือเปล่านะครับนี่ <laughs> สามเณรบอยนะครับนี่จอมขยันแห่งวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ถ่ายภาพมาภาพไม่ชัดเลยนะครับไม่รู้เป็นยังไงนะครับ โอ้ย กล้องไม่ผ่านนะครับเนี่ย นี่ชื่ออะไรครับเนี่ยไข่ตุนหรือเปล่าไม่ใช่เนาะ
ชื่อเนนยิ้มครับผม
เฮ้อ
ชื่อเนนยิ้มครับ
สามเณรยิ้มนะครับนี่หล่อที่สุดนะครับเนี่ย เป็นยังไงบ้างล่ะสอบเนี่ย
ง่ายครับ
ไม่ได้
ง่ายง่ายครับผม
ได้ต้องได้วิชากระทู้บอกวันแรก
ครับผม
ทำเสร็จไหมล่ะเนี่ย
เสร็จครับ
หรืออ่าพุทธภาษิตว่ายังไงบ้างพุทธภาษิต
ทำ สุภาษิต สุภาษิตครับ
ใช่
สุภาษิต
ที่เขาตั้งที่ท่านตั้ง
ณบัดนี้จะได้ณ
ไม่ใช่ที่ท่านตั้งมาในเป็นภาษาบาลีว่าไงบ้าง
ที่ตั้งมาแบบ
ข้อสอบ
คำเชื่อมแบบ
คำสอบคำคำที่ท่านให้สอบมาสอบเราเรา
คำที่เขาให้สอบ
เริ่มแรกเลย
อะภู
อภู
เตอะภูเตเหมือนเนาะ สวาทีนริยัง เออครับ ครับ
อภูตวาทีวิริยัง อะไรต่อละทีนี้
เปติครับ
เปติแปลว่า
อัน ใครเออคนที่พูดคนคนที่พูดไม่จริง ย่อมเข้าถึงนรกครับ
โอ้คนที่พูดไม่จริงย่อมเข้าถึงนรก นี่นะครับนี่ขอให้สอบได้สอบผ่านนะครับสามเณรจอมขยันแห่งวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ส่งเข้าประกวดด้วยกันสี่เณรนะครับสามเณรบอยจะสอบผ่านไหมล่ะเนี่ย
โอ้ครับผม
เฮ้
ผ่านแน่นอนครับ
นะครับโยมแม่ยิ่งลุ้นอยู่นะครับเนี่ย สามเณรบอยนะครับ สามเณรไข่ตุนไม่รู้จะสอบได้หรือเปล่านะครับเนี่ย
สอบครับพระอาจารย์
เฮ้
ว่าได้สอบ
ได้สุโอ้ย นี่นะครับนี่สามเณรไข่ตุนนะครับกำลังเดินมา ทำได้ไหมล่ะไข่ไข่ตุนนี่ไข่ตุนเนี่ย
ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียวเหลือนั้นยากหมด นะครับนี่มั่นใจสุดๆนะครับสามเณรไข่ตุนนะครับนี่ วัดเก่าบัวส่งเข้าประกวดนะครับนี่ แผนกของหวานนะครับนี่ นะครับ วันนี้จะถวายกระสอบนะครับนี่ <laughs> ขนมลาดิเนาะนี่เนาะ นะครับไม่รู้จะลาไปไหนนะครับเนี่ย ขนมลานะครับเนี่ย โอ้ยกล้องไม่ผ่านนะครับ ถ่ายไม่ชี ออกมาแล้วไม่ชัดนะครับเนี่ย กล้วยกับขนมลานะครับ
แม่ชีอาถรรพ์
เฮ้อ
เยอะ
แม่ชีอาถรรพ์เยอะ
ก็เลยอยากด้วยนะ
เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ภัตตาหารที่โรงครัวตรงนี้เป็นของหวานนะครับอยู่ด้วยกัน เก้าสิบสองรูปนะครับพระนะครับสามเณร
ใครมีอะไร
ห้าเณรนะครับนี่และแม่ชีประมาณเกือบสี่สิบกว่า
ใครมีอะไรก็รีบทำบุญมาเด้อไม่มีแล้วนะกล้วยก็วันสุดท้ายแล้วนะคะ
กล้วยวันสุดท้ายแล้วบ่นี่
อ่า
เอา
ท้ายแล้วนะ
มื้ออื่นสิได้สันหยังละบาด
ให้ให้สารอาหารว่าง
ให้ฉันว่า พูดให้ตกใจเลยนะครับนี่ มีชีแกมีบุญนะครับพูดออกมายังไงก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ <laughs> พวกนี้ฉันอ่านว่าง เด้อนะครับ ไปซื้อมาแต่ตลาดเจริญศรีนะครับบางอย่างก็มีญาติมีโยมถวายมานะครับเพิ่นซื้อว่าจังไดหืออันพระหรือโยมผู้ถวายขนมล่ามานี่หือ
คน
วัดเฮานี่บ่
คนมาจากใต้เลยค่ะ
เพิ่นมาแต่ภาคใต้
แม่
ขนมภาคใต้ขนมล่า
ลูกที่ นี่อายุจะน้อยตัวน้อยๆนั่นนะคะ
บ่แม่นอาจารย์
การที่อย่างนี้
อาจารย์สรอัตบ่เนาะ
บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นติขออนุญาตจับดูหน่อยครับนะครับ
หลวงพ่อ อหย่างดอกคือ
นี่นะครับขนมลานะครับ นึกว่าผ้าเช็ดตัวนะครับมองไกลๆนะครับนี่
เป็นยังไงล่ะอาจารย์สอนแล้วเป็นยังไงคะสอน
โอ้ยกระเสียบนะเนาะ นะครับอร่อยนะครับนี่
อันว่า ฉันก็กล้วย
แต่ว่า ค่อนข้างจะขึ้นกรามนิดหนึ่งนะครับ
ถ้าถ้าพระหนุ่มๆก็มาไหวอร่อย
โอ้ยใจเย็นๆฉันไปเรื่อยๆนะครับนี่แผนกของหวานนะครับ หน้ามาทางนี้นะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นตู้แช่นะครับนี่ ซื้อผักผลไม้นะครับ ไวยาวัจกรของวัดพร้อมด้วยพระอาจารย์พระครูบดิคานุเพียรนะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านกบรับปัจจัยจากพระเดชพระคุณหลวงตาแล้วก็ไปซื้อของมาหนึ่งรถหกล้อนะครับเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับผักเอาแช่ไว้ตู้โน้นนะครับปลาเนื้อเอาแช่ไว้ตู้นี้นะครับ ส่วนแม่ชีทำอาหารจะอยู่นี้นะครับนี่ นะครับเมนูไม่ซ้ำเดิมนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับนี่ อีหยังล่ะนี่ฮะ
วันนี้ทำนี้วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่
พระอาจารย์ทักเมื่อวานเมนูไม่ครบ
ตกใจเตี้ยเอาสิมีแต่ข้าวต้มซุมื้อวะเตี้ย นะครับโอ้ยไม่น่าทักเลยนะครับ
วันนี้ได้เจ้าภาพหมูจากร้านรุ่งเรือง
ร้านรุ่งเรืองโภชนานะครับนี่ นี่นะครับนี่ โอ้ เห็ดหรือหมูนี่
กากหมูค่ะ
กากหมู
เครื่องเคียงของก๋วยเตี๋ยว
เครื่องเคียงของก๋วยเตี๋ยวนะครับ สงสารตาจังเลยนะครับมอง <laughs> ไม่รู้ไปมองไงเป็นเห็ดนะครับนี่โอ้ย เด้อนะครับใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่เจ้าของร้านมาเองนะครับร้านรุ่งเรืองโภชนานะครับ ตอนนี้ใครดูแลร้านล่ะเนี่ย
พ่อบ้านค่ะ
พ่อบ้านกับลูกชาย หรือมีแต่พ่อบ้านอย่างเดียว
พ่อบ้านแล้วก็ทีมงานของ
โอ้พ่อบ้านกับทีมงานนะครับ เด้อนะครับขออนุญาตพ่อบ้านนะครับมาบวชปฏิบัติธรรมตลอดชีวิตนะครับนี่ <laughs> ปกติก็มา ทำภัตตาหารถวายพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์อยู่แล้วนะครับร้านรุ่งเรืองโภชนานะครับอำนาจเจริญนะครับ พ่อขาวนะครับผู้ดูแลงานช่วยแม่ขาวแม่ชีนะครับเนี่ย ใส่ก๋วยเตี๋ยวบ่เนี่ย เมื่อวานนี้ท้วงแรงไปนะครับบอกว่าจะมีแต่ข้าวต้มทุกวันบ่นะครับ ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับไม่รู้พรุ่งนี้จะเป็นอะไรอีกนะครับเนี่ย คิดไว้หรือบ่มื้ออื่น
ก็นาคือเป็นข้าวต้มอยู่ เพราะว่าเอานี่มากันเอานี่มากัน
<laughs> ข้าวต้มก็อร่อยนะครับนี่
เอานี่มากั้น
นะครับตอนยิ่งสายเท่าไหร่ยิ่งอร่อยนะครับ <laughs> รอให้สายๆยิ่งอร่อยนะครับ เอาขึ้นเหลือหน่อยเดี๋ยวพอเนี่ยภัตตาหารลูกตา
ไปแล้วค่ะ หลวงตาออกเดินทางหกโมง
โอ้ยเพิ่นโทรมาอยู่ บอกว่าบ่พร้อมว่าซั่นมีธุระสิไปนำเฮ็ดคือกันว่า <laughs> นะครับเสียดายนะครับ
โมง
โทรมาวันนี้ไดหั่นเด้นี่ โทรมาบางก่อนสิไปนี่เด้โอ้ย เด้อนะครับเลยไม่ได้ไปเลยไม่ได้ไปกรุงเทพเลยนะครับนี่ เด้อนะครับ ก็จะได้ภัตตาหารถวายพระนะครับในช่วงเช้าฉันที่วัดบ้านเกาบอนะครับ ช่วงภัตตาหารเพลไปฉันที่วัดบ่อชะเนงนะครับ ร่วมงานสอบนักธรรมตรีนะครับที่วัดบ่อชะเนง แม่ขาวแม่ชีนะครับก็เดินทางไปฉันที่โน่นด้วยนะครับเหลือไว้ไม่กี่รูปนะครับ โดยเฉพาะรูปที่ถ่ายภาพนี้ไม่ค่อยไปนะครับ ส่วนมากก็วนเวียนอยู่ที่โรงครัวนี้นะครับนี่ จักจักอย่างเฮ็ดเช้านี่ ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
ไม่เลยค่ะ
แล้วเบิดระบบก๋วยเตี๋ยวนี่
ก็ลวกเส้นไปไปจานจะได้แล้วเจ้าค่ะ
นะครับ
ค่อยทยอยไป
ก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงวันไหนจะลง
เสร็จแล้วเจ้าค่ะ
เฮ้
เสร็จแล้ว
นี่เราเตี้ยก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงนะครับเนี่ย สูตรมาจาก
แต่เลี้ยงยี่หลี คนกันทางจากเลี้ยง
<laughs> เลี้ยงที่วัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ
ภาชนะเยอะเจ้าค่ะ
โอ้ยนะครับคนละเลี้ยงกันนะครับเนี่ย อย่าถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับ เช้าเช้ามีภัตตาหารเบาๆนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ แต่ว่ายังมีนึ่งข้าวหุงข้าวอยู่นะครับให้ครูบาอาจารย์ที่ดูแลวัดนะครับประมาณสิบกว่ารูปนะครับพร้อมทั้งผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เอาบ่ได้เฮ็ดตำหุงไปร่วมเพื่อเพิ่นบ่เหรอ
บ่เหลวค่ะตำบ่แซ่บคือเพิ่น
ตำบ่แซ่บคือเพิ่นติ
ค่ะ
โอ้ยมันก็ฝีมือไผฝีมือมันแหละเนาะ
คุณตำปลาแดกดิบคุณตำแซ่บ
โอ้ยบ่อนเพิ่นใส่ผงชูรสบ่เนาะเนาะ
เอออาจจะมา
เด้อนะครับ ฝีมือสู้ทางบ่อชะเนงไม่ได้นะครับนี่ก็เลย
ปลาแดก
ก็เลยไม่ได้ไปที่นู่นนะครับ
เพราะอาจารย์ลงไป
เมื่อวานนี้บ่ได้ไป แต่มื้อนี้สิไปดอกเพราะว่าบ่มีแนวฉันอีกแล้วคัน <laughs> บ่ไป ขอโทษขออภัยเอ้าบ่ได้ไปได้มีธุระอีหลีมีธุระต้องไปเหมือนกันนะครับนี่ โอ้ เพิ่งจะนึกออกนะครับนี่ เด้อนะครับมีศาสนกิจที่ต้องเดินทางนะครับไกลนะครับ
บ่ได้ไปหลวงตา
อันเพิ่นโทรมาอยู่ว่ามันค่างานเจ้าของมาเลยบ่ได้ไปมัน เด้อนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับ บางอย่างก็โชคไม่เข้าข้างนะครับ <laughs> หนึ่งจักหวดมื้อนี้
สาม
เอ้า อยู่วัดเฮาน่ะบ่ซ้ำ
แม่นค่ะ
ได้ไปร่วมน้ำเพิ่นอยู่บ่ใช่เน่งบ่นี่ บ่ได้ไป นี่นะครับครูบาอาจารย์ที่อยู่ด้วยกันคงจะสิบกว่ารูปอยู่นะครับเพราะว่าสาม สามหวด สามหวดนี้เลี้ยงครอบครัวสามครอบครัวนู่นนะครับ เด้อ เด้อมีผู้ที่ดูแลดูแลวัดนะครับแล้วก็ผู้ป่วยผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ แต่ว่าภัตตาหารเช้าปกตินะครับภัตตาหารเพล ไปฉันที่วัดบ่อชะนิงนะครับนี่ ผู้ที่ไปสอบก็กำลัง เตรียมกับข้าวอยู่นี้นะครับนี่เตรียมเครื่องปรุงนะครับ สามเณรบอยสามเณรไข่ตุ๋นสามเณร อีหยังอีบาเนื้อ
ยิ้มครับ
สามเณรยิ้ม
บิ๊กบอยครับ
แล้วก็สามเณรผู้ใหญ่ซึ่งอะไรคือ
บิ๊กบอยครับ
สามเณรบิ๊กบอย โอ้ย ยังไม่เห็นหน้าเลยบิ๊กบอยนี่เนาะ นะครับบิ๊กบอยยังไม่เห็นหน้าเลยนะครับตัวใหญ่กว่าพระอีกนะครับ สงสัยซุ้มดูหนังสืออยู่นู่นนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับก็มาช่วยจัดสถานที่นะครับนี่ แต่ว่าสอบได้หมดแล้วนะครับนี่ มีแต่ว่าที่ประโยคเก้าทั้งนั้นนะครับ ว่าอยู่เรื่อยนะครับนี่